สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับควาญแสบ Channel นะครับ วันนี้ ขออนุญาตมาเลี้ยง พังนงลักษณ์กับพังอุทัยสักวันหนึ่งนะฮะวันนี้ เพราะว่าควานถั่วควานต้อมมีภารกิจนะครับ ไป ตัดหญ้านะฮะที่ บ้านของพลายเอกสิทธิ์กับพลายป่องฮะที่บ้านตะกลางนะครับท่านผู้ชม ก็คือ ไปที่ บ้านตะกลางฮะไปแบ่งหญ้ามา ก็เลยเราก็เลย แบ่งหน้าที่กันนะครับ ตอนนี้ จะเอา ช้างมากินน้ำนะฮะ แล้วก็ ปล่อยให้รีแลกซ์สักนิดนึงฮะนนหิวน้ำจัดแล้วครับท่านผู้ชม นู่น เขาก็ต้องไปหาน้ำใสๆกินนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาก็ขยับกินนะนี่คือวิธีการดื่มน้ำของช้างนะครับ ส่วนเชือกนี้ฮะยังไม่ลงไปนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวสักครู่ฮะสักครู่ นี่นี่นี่ <laughs> ปัดแมลงกันนะนี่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  ส่วนเชือกนั้นนะหิวน้ำฮะ มาอุทัยมา มา มานี่มามามาอุทัยมา นี่ฮะวิธีการดื่มน้ำนะครับ มาเร็ว ก็ เราก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ แหล่งอาหารก็ แล้วแต่จังหวะฮะแล้วแต่ บางเวลานะครับท่านผู้ชมบอกไม่ได้ครับว่า เราจะได้อะไรกินฮะบางทีก็ได้กิ่งไม้อย่างนี้นะครับ มาเพ่เพ่ มา มาเพ่ มาเพ่ มา ต้องพูดภาษาเหนือฮะ <laughs> ช้างอุทัยนี่ไปอยู่เหนือนานนะก็เลยต้องพูดภาษาเหนือหน่อยโอเคมา โอเคต้องใช้คำภาษาเหนือ มามามา มา เร็วเร็วเร็ว มา โอ้กลัวอะไรไม่รู้ครับตอนนี้ <laughs> จะวิ่งแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โอ้กลัวกลัวโอ้กลัวกลัวโอ้อะไรเนาะอะไรเนาะเฮ้ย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 พอดีมีรถเปิดเครื่องเสียงฮะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรฮะถ้าอุทัยอยู่ด้วยฮะเขาก็จะอยู่ด้วยกัน มามานี่มามา มาเร็ว อุทัยไปดื่มน้ำกันไปไปไปเดี๋ยวค่อยขึ้นมากินนะมา นี่ฮะเฮ้มา มาเร็วมามา เฮ้ เดี๋ยวผมขออนุญาตพา พี่สาวครับอันนี้ก็เปรียบเสมือนพี่สาวนะครับไปไปไปเฮ้ย ไป เฮ้ยเฮ้ย ไปไป <laughs> เป็นช้างที่อวบนะฮะเป็นช้างทรงอวบมานี่มาเพ่ เพ่เพ่นะเพ่นะ มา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  มามามา เป็นช้างทรงอวบนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะ <laughs> นู่น พังนงลักษณ์ก็ไปกินต้นโพแล้วไปเฮ้ย ไป ลงไปลงไปเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ต้องไล่หน่อยครับควานคนเดียวอย่างเงี้ยนะถ้าเลี้ยงช้างหลายเชือกนะท่านผู้ชมนี่ เฮ้ยเฮ้ย ไป นี่ฮะเดี๋ยวให้ไปกินน้ำก่อน นี่ฮะดูข้างหลังเขาว่าเป็น อ่า สาวอวบนะฮะสาวอวบ ไปเฮ้ย ไม่ยอมไปกินนะฮะยังกินนี่อยู่โอเคไม่เป็นไรใจเย็น ก็ บางครั้งเราก็ต้องเข้าใจเขานะบางทีเขาก็ ถ้าเขาหิวมากๆเดี๋ยวเขาก็จะ ไป ไปเองฮะไปตามธรรมชาตินะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่หิว รอดูนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ นี่คือวิธีกินของ พังอุทัยนะฮะ นี่ก็ต้นมะขามป่านะฮะแต่ยังเป็นต้นเล็กกับต้นกระถินนะฮะ รวมสองต้นนะฮะ <laughs> เด็ดกินทีละนิดนะ อุทัยเป็นช้างที่มีปัญหาเรื่องฟันนิดหนึ่งนะครับ ฟันไม่ค่อยสมบูรณ์นะฮะแต่ก็ เราก็เลี้ยงแบบ เรารู้แล้วว่าฟันเขาไม่สมบูรณ์เราก็พยายาม เรื่องอาหารนะครับต้องดูแลเรื่องอาหารอย่างเช่นพวก การมะพร้าวทางมะพร้าวอะไรที่เป็นใหญ่ๆฮะ เป็นเถาวัลย์ แม้กระทั่งเป็นต้นกล้วยนะฮะถ้า มันเหนียวเกินไปเราก็ต้องดูแลนะฮะดูแลเป็นพิเศษ ต้องตัดนะครับต้องทำเป็นชิ้นให้เล็กให้กินง่ายฮะให้ ฉีกง่าย แต่ถ้ามันดูไปแล้วไม่ปลอดภัยเราก็ไม่ให้กินนะครับ โดยเฉพาะของอุทัยนะครับ <laughs> เมื่อไหร่จะได้ไปดื่มน้ำเนาะคนสวย เป็นสาวหัวเดี๋ยวขออนุญาตนั่งก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็เลี้ยงช้างแบบชิลๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะ วันนี้หน้าที่เยอะเหลือเกิน ส่วนพังนงรักเขาไปกินอยู่เอ่อไปกินต้นโพนะฮะ ไปเฮ้ย ไปไปดื่มน้ำไปไปไปเป็นห่วงเรื่องการดื่มน้ำเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงแล้วเรา เอ่อจะมองว่า เขากินก็ได้ไม่กินก็ได้ฮะถ้าไม่กินนี่ ควานช้างทุกคนนะก็จะคิดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะอะไรนะครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่สบายนะครับ ก็ต้องนี่ฮะ บางครั้งเขาก็กินบางครั้งก็ไม่กินนะฮะท่านผู้ชม นี่ฮะเริ่มลงไปละแต่ไม่แน่ใจว่าจะไปกินน้ำ หรือว่าจะไปหาใบไม้กินนะครับ สงสัยเดี๋ยวเราไปแอบดูตรงไหน <laughs> เขาไปหาดื่มน้ำตรงที่ไม่ขุ่นนะตรงนั้นขุ่นนะครับท่านผู้ชมนะที่เป็นสีเหลืองๆฮะ ตอนนี้เขาไปแอบ กินน้ำมุมนี้นะครับแล้วก็กินกิ่งไม้ด้วยนั่นหักกิ่งไม้เฉยเลยฮะ เดี๋ยวเรามา ติดตามฮะเชือกนี้มามา <laughs> สะดุ้งตัวเองสองตัวสองมุมฮะสองเชือกสองมุมป้าป้าถอย มา เร็ว เร็วไป ไป อือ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 ตอนเด็กๆครับเป็นคู่ปรับผมนะครับท่านผู้ชม ก็ คู่ปรับฮะเขาก็ไม่ค่อยถูกกันกับผมเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าไม่ถูกครับต่างคนต่างเด็กแล้วก็ ต่างคนต่างเด็กแล้วก็เอ่อ ไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยแบบลงรอยกันเท่าไหร่ฮะต่างคนต่าง ถ้าภาษาเด็กน้อยฮะต่างคนต่างงี่เง่านะฮะ ก็ ไม่ค่อยจะแบบเอ่อ เอ่อตกลงกันลงตัวเท่าไหร่นะ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ พังอุทัยไปกินน้ำทางนู้นนะฮะเดี๋ยว นู่น <laughs> โอ้ลงน้ำไปนู่นนะ เดี๋ยวผมพาไปชม นู่นฮะ วิธีการกินน้ำของเขานะ <laughs> ไปกินลึกเลยทีเดียวน้ำตรงนั้นจะอ่า ไม่ขุ่นนะฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ เพ่ ถ้าอากาศร้อนๆนะห้ามเขาไปอยู่นะเชือกนี้เป็นช้างที่ชอบเล่นน้ำฮะ แต่เล่นได้ไม่นาน เพ่เพ่ เพ่เพ่นี่ภาษาเหนือนะฮะเรียกมานี่มานี่ นูนอุทัยนงรักก็ลงไปทางนู้นแล้วครับท่านผู้ชม ไปกินน้ำอีกรอบหนึ่งฮะนูน เพ่เพ่ นูน <laughs> ก็กลัวเขาไปลึกนะฮะท่านผู้ชม แต่อุทัยนี่เป็นช้างที่เก่งน้ำนะฮะ ผมเคยเล่าอยู่ในคลิปคลิปหนึ่งนะครับว่า ลูกเขาได้ประมาณสักเดือนหนึ่งฮะเอ่อไม่ถึงเดือนประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่าฮะ เขาพาไปเล่นน้ำเฉยแล้วก็ช่วงนั้นอยู่ในช่วงฤดูน้ำ น้ำมันขึ้นนะฮะน้ำเอ่อ ระดับน้ำมันสูงนะครับท่านผู้ชมเขาก็เล่น นี่นี่เขาก็จะเล่นนะฮะ แต่ถ้าไปเล่นกับเขาไม่ได้นะอุทัยเป็นช้างที่เล่นน้ำแรงมากครับ เดี๋ยวซูมให้ดูโอเคเวลาซูมก็จะถ่ายยากนิดหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นภาพขยาย นู่นนะมุดจะมุดน้ำแล้ว มุดน้ำแล้วครับ เฮ้เพ่ ผมกลัวไปเล่นไกลนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยว นี่ ลงไปสองท่านผู้ชม มามา เชือกนี้สองเชือกนี้ก็เขาเก่านะอายุเขาก็ เลยไปสามสิบแล้วฮะก็เขาจะ มีความคิดเป็นของตัวเองนะฮะแล้วก็ ไม่กลัวไม่ค่อยอะไรแล้วฮะ ดู มาแล้วมาแล้ว เพ่เพ่ โอ้ได้ทีเลยนะไอเราก็ร้อนนะต้องเฝ้า โอ้ยหนอ มาขึ้นมาแล้วมาขึ้นมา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 แล้วอู้อู้อู้กินต้นกล้วยไหมกินต้นกล้วยไหม กินกล้วยไหมกินกล้วยไปไปกินไปมาเร็ว โอ้กินกล้วยอ่ะโอ้มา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 โอ้ ทางเดี๋ยวผมจะดักนะฮะ เอา เอา โอ้ต้องเรียกไว้นะฮะ เอาเอาเออหยุดหยุดหยุดเอา เอาเออโอเคฮะ เดี๋ยววิ่งเตลิดเปิดเปิงงานเนี่ยโอเค เราให้นี้ แต่ ดื้อนะ โอ้สดิ้งฮะ โอเค วันลีนะฮะ การนั่ง แสบก็วันนี้ รับผิดชอบหลายเกิน เหลือเกินนะฮะ เป็นคุยกันนี่ สองเชือกนี้ก็จะมีเทคนิคพูดคุยกัน สื่อสารต่างจากเชือกคู่อื่นนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมท่านใดที่ เข้ามารับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่องควาญแสบ Channel ด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ